ต่อจิ๊กซอว์แล้วย้อนกลับไปทบทวนถ้อยคำที่สองลุงเคยพูดเอาไว้นะคะ พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติยังไงก็เป็นพรรคพี่พรรคน้องกัน หรือความสัมพันธ์ของสามปอหรือจะแค่สองปอก็ยังคงเดิมไม่แตกไม่แยกกันและล่าสุดลุงตู่ก็พูดเองค่ะว่าคุยกันกับลุงป้อมมาตลอดดังนั้นก็เป็นไปได้สูงค่ะว่าสองลุงกำลังเล่นเกมการเมืองสองบทบาทหรือเปล่าหรือจะเรียกภาษาชาวบ้านชาวบ้านว่าตีสองหน้าไหมโดยเฉพาะกับกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันออกมาเปิดเกมปิดประตูดิวข้ามขั้วไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยและก้าวไกลค่ะ ท่ามกลางคำชี้แจงของคนในพรรคที่ไปกันคนละทิศคนละทางโดยเฉพาะแกนนำอย่างสันติพร้อมพัฒน์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าชี้ว่าเร็วไปไหมแล้วก็ถามว่าความเห็นส่วนตัวหรือเปล่าแต่เจ้าของประเด็นไพบูลย์นิติตะวันออกมาย้ำอีกครั้งค่ะว่าการปฏิเสธจับมือร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยและก้าวไกลเป็นความเห็นของหัวหน้าพรรคที่เห็นชอบด้วยพร้อมชี้ไปที่นโยบายแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและแม้แรกๆถามลุงป้อมจะทำท่านิ่งไม่พูดไม่จาสักพักลุงป้อมก็เผยออกมาค่ะว่าจะจับมือกับใครต้องหลักการเดียวกันหลักการตรงกันนโยบายสอดรับกันรวมไปถึงนโยบายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองงานนี้เลยตีความกันไปได้เลยค่ะว่าเล่นการเมืองสองหน้าถ้าอิงกับฐานข้อมูลเดิมสองปอหน้าหนึ่งลุงป้อมนิ่งคือไม่ปฏิเสธดิวลับเดิมจะ confirm หรือไม่ confirm ก็ตามทีอีกหน้าหนึ่งคือเปิดเจตนาเพื่อไม่ให้เสียฐานเสียงทางการเมืองเดิมเพราะพูดไปก็ไม่ได้ทำให้ฐานเสียงใหม่เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นนี่คือนัยยะทางการเมืองที่กำลังหันกลับมาจับมือกับขั้วเดิมหรือไม่ค่ะ
นายกได้คุยอะไรกับพลเอกประวิตรไว้บ้างหรือเปล่าคะเลย
ก็คุยเรื่องทั่วไป
ไม่ไม่มีเรื่องคุยเรื่องเตรียมร่วมรัฐบาล
ไม่เคยไม่เคยคุยกัน เรื่องนี้ก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแต่ละท่านไปท่านเป็นหัวหน้าพรรค นะผมเองนั้นผมไม่ได้เป็นศัตรูกับใครอยู่แล้วผมต้องการจะทำเพื่อชาติบ้านเมือง เพื่อประชาชน อะไรที่มาดีก็ก็ว่ากันไป อย่ามาพูดว่าแต่แต่ทั้งหมดมันคืออนาคตมันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปเกิดคิดมัน
มองว่าพรรคพลังประชารัฐเล่นบทสองบทสองหน้าเหรอคะว่าจะ
ไม่ได้มองอ่ะไม่ได้มองไม่ได้มองผมไม่ได้มองใครทั้งสิ้น ผมมองว่า รัฐบาลจะจะจะทำอะไรให้เพื่อประชาชนให้ได้บ้างทั้งวันนี้และวันหน้านะไม่สร้างภาระไว้ให้กับคนอื่น
แล้วแล้วเรื่องคือมติจะมีไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยกับ ทางก้าวไกลใช่ไหมครับ ที่มีกระแสข่าว
<laughs>
ต้องรอว่า ได้คะแนนเสียงเท่าไหร่ก่อน นะครับ
แต่ว่าไม่ปิดประตูใช่ไหมครับท่าน
นะฮะ
เห็นเห็นท่านไพบูลย์มาปิดประตูไปแล้ว
มันก็ คือนโยบายนะคือนโยบายไม่ตรงกันก็เราก็ไม่รู้เราก็เข้าทำมันไม่ได้
หมายถึง
นะครับต้องแล้วแต่นโยบาย
ค่ะลุงป้อมหมายถึงกรณีหนึ่งหนึ่งสองเหรอคะท่าน
ก็ก็นโยบายว่าแล้วครับก็ ก็ ถ้าเอาผมเอา